มาในเกม OutRun ที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นเกมอาร์เคด ที่ เคยฮิตและโด่งดังมากในสมัยหนึ่งนะ อ้าว Single Player เข้าโหมด OutRun นะครับ เป็น OutRun 2 นะครับ Automatic นะ ทางด้านกราฟิกของเกมนี้นะ ก็ยังเหมือนกับว่ายังพอจะร่วมสมัยได้อยู่นะ อาจจะไม่ได้แบบว่า สวยแบบจัดเลย แต่ว่าก็ยังพอได้อยู่ ก็ยังเหมือนกับว่า อยู่ในยุคอยู่นะ ก็ปลายยุคแล้วล่ะ มันก็ ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่สีสันเขายังสวยงามนะครับ ดูได้ นี่ไง มาละ ส่วนความสนุกนี่เต็ม10นะ เกมนี้นะ ใครก็น่าจะรู้กันนะ เวลาไปห้างก็จะเห็นเกมนี้อยู่นะ OutRun เนี่ยนะ โอ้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  คือตรงนี้เราต้องดิฟนะครับ มันจะต้องดิฟ อย่างนี้นะ อ้าว เฮ้ย อึ๊บ โอ้โห คือถ้าเราไม่ดิฟอย่างนี้นะ เราจะสูญเสียความเร็วมากเลย คือเราต้อง เนี่ย ต้องดิฟอย่างเดียว ต้องดิฟอย่างเดียว อันนี้ผมลองเข้ามาทาง Easy นะ ให้ดูกันนะครับ เขาก็ศัตรูเราก็ นี่ดูเป็นไง เบียดเราหน้าดู โอ้ย ต้องแซงเข้ามุมนี้เลยนะจ๊ะ
Checkpoint! I want to go far away.
อันนี้เราต้องไปถึงเส้นชัยให้ทันนะ โอ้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  การชนนี่ไม่ดีเลยนะครับ ชนแล้วจะสูญเสียความเร็วไปเลยนะ เนี่ย ภาพอะไรดูดีไปหมดนะ คือ ในยุคยิ่งยุคช่วง Xbox อะนะ ยุคนั้นเนี่ยก็คือ เป็นกราฟิกที่สวยงามมากนะ Xbox ประมาณ Xbox One ใช่ไหม เขาเรียก Xbox One ไหม Xbox Original ช่วงยุค Xbox Original ตอนนั้นเนี่ย แต่อันนี้คือพอเราเอามาเล่นแบบของ เขาเรียกว่ากราฟิกของเกมตู้นะ ก็คือจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เอามาเล่นบนคอม ภาพมันจะคมชัดกว่า แล้วก็สีสันจะสวยกว่านะครับ
Checkpoint! What fun!
อุ้ย แล้วการสั่นของจอยอะไรเนี่ยโอ้โหสะใจมากเลยนะคนดู โอ้โหนี่โค้งนี้หักศอกนะ โค้งนี้หักศอกคนดูโค้งนี้หักศอก นี่ มันยังเป็นเกมที่สนุกมากอยู่นะครับคนดูเกมเนี้ย อุ้ยชนเลยโอ้โห
What are you doing?
โอ้โห นี่เสียหายเลยนะชนรอบนี้เสียหายเลย สูญเสียความเร็วไปเลยนะ ผมเข้าทางด้าน hard นะอันนี้ เสียไปเลยอ่ะนี่สงสัยผมจะเข้าเส้นชัยไม่ทันแล้ว โอ้ไม่เลย ไม่นะ นี่ฉากหิมะนะก็ยัง
Checkpoint!
สวยอยู่นะ
How far are you going to take me?
นี่เห็นไหม นี่ เข้าอุโมงค์อะไรก็ยังสวยงามอยู่เห็นไหม มันยังร่วมสมัยอยู่นะ มันยังได้อยู่กราฟิกเขายังได้อยู่ นี่ เฮ้ยเอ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 ้ย เนี่ยพอเราโดนเบียดปุ๊บเสร็จเลย เสร็จเลยพอเรา drift ไม่ได้เนี่ยความเร็วเราเสียแล้วนะครับ เนี่ยบรื๊ด ภูเขาอะไรนี่ก็ยังสวยอยู่นะ อุ้ยโอ้โหสงสัยผมไปเข้า easy ดีกว่า ทางนี้นะทางซ้ายเนี่ย โอเค เฮ้ยได้ข่าวว่าคุณแม่เขาเล่น Blox Fruits ตอนนี้ได้เยติแล้วนะโอ้โห
Checkpoint!
คุณแม่ก็จะเปลี่ยนร่างเป็นเยติ แล้วนะคนดู
I'm gonna go ahead!
ใน Blox Fruits นะใน Roblox นะ โอ้ยคราวนี้มันแน่นอนคุณแม่เป็นเยติแล้วนะ เรากลับเข้ามาใน OutRun เราต่อนะสงสัยผมจะไม่ผ่านด่านแล้วล่ะเพราะว่า ผมแบบเนี่ยดูดิ ไปชนเอา2ทีแล้วก็โดนเบียดตกขอบเมื่อกี้เนี่ย หมดกันเลยคนดูจ๋าเอานี่ เอ๊ะนี่เราช่องอะไรนะ putnicha โอเค ช่วยติดตามช่อง putnicha ด้วยนะครับ เรามีเกมมากมายเลยนะให้ทุกคนดูนะครับ โอ้มาชนโค้งสุดท้ายคนดู ผมชนโค้งสุดท้ายนี่จะเข้าเส้นชัยจะจบเกมแล้ว เอาไม่เป็นไร ก็คืออันนี้เล่นให้ดูโหมดนี้นะอันนี้คือโหมด arcade เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนโหมดดูนะ มีโหมดอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้างนะ OutRun Hard Attack Time Attack อันนี้คือ เดี๋ยวผมดูในโหมด OutRun ดูนะ มีอะไร OutRun Special อันนี้แบบ 15 Stage OutRun2SP เอ๊ะ อันนี้ก็ดูแปลกๆดีนะคนดูนะ ดูแปลกๆไหม Special นะ ลองดูไหมลองดู Special กันไหมล่ะ เราจะมาลองดู Special กันนะ เปลี่ยนรถได้ไหมล่ะ โอ้ไม่ได้เลย ผมเอาสีเหลืองแล้วกัน ลองสีเหลืองเหมือนเดิมนะ เราจะมาดู Special นะ ว่าเป็นยังไงนะครับ เอ๊ะไม่รู้ว่ามันจะต่างกันยังไง ผมก็จำไม่ได้แล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอ้ รู้สึกสนามมันเหมือนวิ่งกลับด้านกันป่ะเนี่ย ฮะ โอ้เหมือนมันไม่เหมือนมันวิ่งกลับด้านกันนะคนดูนะ ดูดิ เนี่ย เหมือนเราวิ่งกลับด้านนะ ใช่ เหมือนวิ่งกลับด้านจริงๆฮะ เอาละผม drift ก่อนเลยนะจ๊ะ drift ก่อนเลยจ้า โอ้ อันนี้สวยนะ มีเรือมีอะไรด้วยนะ คราวนี้นะ ก็คือเหมือนกับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนภาคที่พัฒนาขึ้นจากเมื่อตะกี้นะ ก็จะมีพวก ของที่เป็นแบบฉากตกแต่งอะไรเงี้ย ก็จะเยอะขึ้น เมื่อกี้มันจะโล่งๆกว่านะครับ อันนี้ก็จะมีความแน่นของฉากมากขึ้น เดี๋ยวเราลองมาทางด้านนี้ดู ลองมาทาง hard ดูนะครับ ฮึบ โอ้โห สวยขึ้น นะฉากสวยขึ้น
I want to go far away.
เป็นแบบ มีแบบ เป็นทุ่งหญ้าแบบสีเหลืองๆหน่อยนะ อันนี้นะครับ แล้วก็มี โอ้โห มีภูเขาอะไรอย่างเงี้ย ดูสวยขึ้นนะครับ มันไม่โล่งอ่ะ ดูมันไม่โล่งนะ ใช้ได้ อันนี้ผมว่าใช้ได้นะ เดี๋ยว เกือบแล้ว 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 เอาละ อึ๊บ เอ้ย ชนจนได้อะ ผมดู ผมไปทาง easy ดูนะ ทาง easy ดูว่า easy เป็นไงบ้างนะ ฝั่งนี้นะ โอ้ รู้สึกว่าสวยกว่ากันเยอะนะ เนี่ยเห็นไหม ฉากมันแบบมีรายละเอียดโผล่ขึ้นมาเป็นป่าแล้วนะ
Checkpoint.
โอ้ ต้นไม้อะไรมันดูใหญ่ขึ้นเยอะ ดูใหญ่ขึ้นเยอะเลย โอ้ สวยครับ ฉากสวยนะครับ ต้นไม้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ฉากสวยมาก เอา โอ้ย ดูจอยผมสั่นเนี่ยดังมากเลยคุณดู ไม่รู้ได้ยินกันหรือเปล่านะ จอยสั่นดังมาก โอ้โห โอ้โห นี่แล้วก็มีเป็นแบบอุโมงค์แบบลอดต้นไม้ด้วยนะ เอ้ย โอ้โห เกือบโดนแล้วไหมล่ะ เกือบโดนแล้วไหมล่ะ อีกนิดเดียวคว่ำเลยนะเนี่ย คราวนี้ผมออกขวานะ คราวนี้ผมออกขวานะ เริ่มออกขวาแล้ว ขวามันจะยากกว่าซ้ายนะครับ เกมนี้ คือมันเหมือนระยะทางมันอาจจะไกลกว่านิดนึง อันนี้เข้าฉากหิมะเมื่อกี้ที่เราก็วิ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้คือ ดีเทลมันเยอะกว่าไง โอ้ สวยกว่าเยอะเลยคนดู โอ้ อันนี้มีท่อส่งน้ำมันด้วยนะ สวยกว่าเยอะคนดู สวยกว่าเยอะ สวยกว่าเยอะ อันนี้คือเหมือนกับอยู่ในยุคสมัยใหม่เลยนะ กราฟิกมันไม่โล่ง โอ้โห โอ้โห ไฟแลบเลย นะเห็นไหม แล้วก็มีโรงงานผลิตก๊าซ อ๋อ ผมจะลองเข้าด้านนี้ดูนะ โห จอยสั่นจนมือชาเลยอะคนดู พอมันหยุดสั่นแล้วก็มือแบบโล่งเลยนะ เนี่ย สีสันสวยมาก ต้องบอกว่าสวยมาก
Checkpoint.
นี่เป็น
I want to go ahead.
ทุ่งดอกไม้แล้วนะ อันนี้นะ ปึ๊บ เกือบชนน่ะ เดี๋ยวผมจะดิฟตรงนี้ หักศอกคนดู โอ้โห ดอกไม้สวยอ่ะ โอ้ ทำสวยจริงๆ เออ เอาซิ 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 เข้าโค้งแบบ ดิฟไปเลย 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 โอ้โห นี่โค้งนี่นะ อันตรายมากเลยคนดู เนี่ยนะ เนี่ยนะ โอ้โห แล้วก็นี่นะ แล้วก็หักนี้นะ โอ้ ข้างหน้าสวยมากเลยฉาก เป็นบ้านน่ะ คนดู เข้าเส้นชัย ชนะแล้วจ้า โอ้โห สรุปว่าเป็นของโหมด SP อ่ะภาค 2 แล้วก็มี SP เนี่ย ภาพสวยกว่ากันเยอะเลยนะ แล้วก็เหมือนกับร่วมสมัยเลยอันเนี้ย ภาพสวยมาก ก็คือเกมเนี้ย ถ้าใครมีคอมนะ ผมแนะนำให้ลองไปหากันดูนะ อันนี้ต้องไปหาโหลดเอาเองนะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นเหมือนกับ อีมู จะเรียกว่าอีมูไหมหรือว่าเขาเรียก เขาเหมือน ย่อมาทำให้เป็นเหมือนเล่นบนคอมได้อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คือ ภาพเนี่ยคือมันไม่ drop เลยนะ ภาพมันสวยมาก ก็คือเอามาจากเกมตู้อะแล้วก็เอามา ให้คอมเล่นได้นะครับ ยังไง ลองหากันดู แล้วก็ฝากช่องเราคือช่องอะไรนะ putnicha นะครับ มีเกม Roblox มีเกมคอนโซล มากมายเลย ลองเข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ฝากด้วยนะ